วันนี้เวลา 14:12 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวลานทิพย์ ทวาทศิน นายกสมาคม YWCA กรุงเทพนำคณะอำนวยกรรมการอำนวยการและที่ปรึกษาสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดงาน The 69 YWCA Diplomatic Charity Bazaar 2024 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา ในโอกาสนี้นางตาลาสลิม ดีโอนิซี ภริยาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทย ประธานจัดงาน The 70th YWCA Diplomatic Charity Bazaar 2025 และนางมิลินเซน คลุส ปาเรเดส เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย กรรมการจัดงานครั้งที่ 70 ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยรามคำแหง และกรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหง รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานรามคำแหงแฟร์ประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายอภิสิทธิ์อนันตนาถรัตน์กรรมการและประธานคณะผู้บริหารบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนในมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี 2568 และสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาประจำปี 2568 กับสมทบมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในโครงการบัณฑิตคืนถิ่นปีการศึกษา 2568 รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรพงษ์ภูมิรัตนประพิน คณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบลิ่งการกุศลชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงอรพันธ์มาตังคสมบัติประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบลิ่งการกุศลชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์สุปรียาควรเดชคุปและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการทำงานหลังเกษียณอายุราชการโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 รองศาสตราจารย์วรางคณานิพัฒน์สุขกิจคณบดีคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมนำคณะผู้ดำเนินโครงการประกวดดนตรีไทยระดับมัธยมศึกษาภาคตะวันตกครั้งที่ 4 ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยผู้บริหารและนักเรียนวัดไร่ขิงวิทยาจังหวัดนครปฐมเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการประกวดและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของในโอกาสนี้ผู้แทนผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายกลินสารสินประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทพร้อมด้วยผู้ชนะเลิศการประกวดภาพวาดระบายสีชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหัวข้อรถยนต์ในฝัน Toyota Dream Car Art Contest ประจำปี 2568 และผู้ปกครองของผู้ชนะเลิศการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายบวรศักดิ์อุวรรณโณรองนายกรัฐมนตรีและประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินำศิลปินแห่งชาติประจำปี 2566 และผู้แทนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่และเข็มเชิดชูเกียรติดังนี้สาขาทัศนศิลป์ศาสตราจารย์เกียรติคุณกัญญาเจริญสุภกุลสื่อผสม นางวิภาวดีพัฒนพงศ์พิบูลสถาปัตยกรรมภายในร้อยตรีทวีบูรณเขตประณีตศิลป์ช่างปั้นหล่อโดยนายธรรมสถิตบูรณเขตเป็นผู้แทนนายสุดสาครชายเสมประณีตศิลป์เครื่องประกอบฉากสาขาวรรณศิลป์นายประสาทพรภูสุสินธร นายวศินอินทสระ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วรัตน์อินทสระเป็นผู้แทนสาขาศิลปะการแสดงนายสมบัติแก้วสุจริตนาฏศิลป์ไทยโขนละครโดยนายกิติพงษ์ไตรพงศ์เป็นผู้แทน นายชัยยะทางมีศรีดนตรีไทย นายพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนาการแสดงพื้นบ้านเพลงฉ่อย จ่าโทหญิงปริยนันท์สุนทรจามรนักร้องเพลงไทยสากลลูกทุ่ง นายสุธีศักดิ์ภักดีเทวา นาฏศิลป์สากล รองศาสตราจารย์บรรจงโกศลวัฒน์ภาพยนตร์ โอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยผู้ติดตามศิลปินแห่งชาติ เจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรม และเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์และโสตทัศนูปกรณ์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์รจิตวัฒนศิลป์ประธานกรรมการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและศาสตราจารย์สุภจิตราชัชวาลกรรมการและเลขานุการแผนกวิทยาศาสตร์นำผู้ได้รับพระราชทานทุนแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาดังนี้ นายสุภชัยศรีสันติธรรมผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2559 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาเคมีจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายภคินอัศวภานุวัฒน์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2562 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา